วงเล็บเปิด สองร้อยสิบสอง คูณ หก วงเล็บปิด ลบ วงเล็บเปิด สองร้อยสิบสอง คูณ เก้า วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สองร้อยสิบสอง คูณ ยี่สิบห้า วงเล็บปิด เท่ากับเท่าไร อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ โจทย์ข้อนี้ให้สังเกตที่เหมือนกันนะคะ ก็คือ สองร้อยสิบสอง คูณ สองร้อยสิบสอง คูณ สองร้อยสิบสอง คูณ นะคะ ให้นักเรียนนำจำนวนที่ไม่เหมือนกันนะคะ มาคิดก่อน หก นี่ก็จะเป็นบวก หก นะคะ เครื่องหมายที่อยู่ข้างหน้าไม่มีเนี่ยคือเป็นบวกนะคะ ก็จะเป็นบวก หก ลบ เก้า บวก ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นก็จะต้องนำ หก มาบวกกับ ยี่สิบห้า ก่อนนะคะ ค่อยนำไปลบ เก้า นะคะ นำ หก มาบวกกับ ยี่สิบห้า หก บวก ห้า เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง สอง ไม่มีตัวบวก สอง ทดอีก หนึ่ง เป็น สาม เป็น สามสิบเอ็ด นะคะ คราวนี้นำ สามสิบเอ็ด มาลบกับ เก้า หนึ่ง ลบ เก้า ไม่ได้ มีอยู่ หนึ่ง ขอยืมหลักหน้ามา หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด สาม ให้เขาขอยืมไป หนึ่ง เหลือ สอง นะคะ สิบเอ็ด ลบ เก้า เหลือ สอง สอง ไม่มีตัวลบยกลงมานะคะ ตอบ ยี่สิบสอง คราวนี้ก็จะนำ ยี่สิบสอง นะคะ มาคูณกับ สองร้อยสิบสอง ค่ะ สองร้อยสิบสอง คูณด้วย ยี่สิบสอง นะคะ สองคูณสอง เป็น สี่ สองคูณหนึ่ง เป็น สอง สองคูณสอง เป็น สี่ นะคะ นำหลักสิบไปคูณ สองคูณสอง เป็น สี่ สองคูณหนึ่ง เป็น สอง สองคูณสอง เป็น สี่ นำมาบวกกันค่ะ สี่ ไม่มีตัวบวกยกลงมา สองบวกสี่ เป็น หก สี่บวกสอง เป็น หก สี่ ไม่มีตัวบวกยกลงมานะคะ ก็จะได้ สี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ข้อ สิบห้า วงเล็บเปิด สองร้อยสิบสอง คูณ หก วงเล็บปิด ลบ วงเล็บเปิด สองร้อยสิบสอง คูณ เก้า วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สองร้อยสิบสอง คูณ ยี่สิบห้า วงเล็บปิด เท่ากับ สี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ตอบ สี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ค่ะ